มีน้องๆถามนะครับว่าพี่อะได้ของมาจากไหนครับ แล้วปกอันเนี้ยเอามาจากไหน แล้วเพชรเนี่ยเอามาจากไหนอีกอ่าวันนี้จะมาบอกนะครับว่าทำไมถึงได้มา และน้องๆทุกคนอ่ะก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ต้องเล่าเลยว่าพี่เป็น creator การเป็น creator เนี่ยน้องๆทุกคนเป็นได้หมด แต่ขออย่างเดียวน้องๆต้องลงคลิปหรือมีช่องทางของน้องๆเองในการที่จะลงคลิปให้พี่รู้ว่าทำครั้งแรกมันยากเริ่มจากศูนย์ พี่ก็เริ่มจากตรงนั้นเหมือนกันครับ กว่าจะมาถึงจุดนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ และอีกหนึ่งอย่างคอนเทนต์เนี่ยยากมากๆเลยนะ ต้องบอกไว้ก่อนคิดคอนเทนต์นี่ยากมาก แต่ตัดคลิปสบายมากครับ ยากยากสุดคือการคิดนี่แหละว่าเราจะทำคลิปอะไรดี ทุกๆวันพี่ก็คิดเลยว่าพรุ่งนี้จะทำคลิปอะไรวันต่อไปทำคลิปอะไรก็คือมันจะต้องทำให้แบบหลากหลายใช่ไหมสำหรับช่องพี่ท็อปอ่ะจะเน้นแบบรีวิว และก็จะมีแบบพวกอะไรพูดไปเรื่อยของพี่ก็จะพากๆไปแบบเนี้ยส่วนมากๆ character ช่องพี่ก็จะเรียกเอฟเฟกต์ปืนพี่จะเรียกปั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 กตุ้มตุ้มตุ้ม